ทบทวนความทรงจำของป๊อกว่าป๊อกเป็นผู้ชายที่ละมุนใส่ใจรายละเอียดจริงไหมชื่อเกมของเราคือจำเลย <laughs> ไม่ได้หมายถึงเราไปทำอะไรมาผิดนะ
ครับผม
แต่ว่าจะเปิดภาพให้ป๊อกจำให้เวลาจำ5วินาที ให้เวลาตอบ3วินาที มีทั้งหมด5ข้อ ซึ่งโจทย์ของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะมาจากรายการของป๊อกเนี่ยแหละค่ะนะคะ แล้วก็ป๊อกกี้
ครับผม
on the run นะคะ ตอนไหนเราไม่รู้แต่เราจะเปิดมาทั้งหมดเนี่ย5โจทย์5ภาพ ถ้าพร้อมแล้ว
ครับผม
มาค่ะ โจทย์มาค่ะ หมดเวลาแล้วครับ 1 2 3 4 5 คำถามของเรานะคะสำหรับโจทย์ข้อที่1ก็คือ ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว S ที่อยู่ตรงกระจกห้องน้ำมีสีอะไร ทำ
<laughs>
จับเวลา <laughs> ป๊อกถึงขั้นฮะ ตัว S ค่ะ <laughs> เดาพี่ให้3 ครั้งเลยอ่ะ
ตัว S ให้ผม ถ้าผมถูกหนึ่งในสาม
ให้
ผมถือว่าผมผ่านเนาะ
ผ่านโอเคข้อแรกสีแรกสี
ผมว่าสีเหลือง
ตัว <laughs> ผิดค่ะ
โอเค ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
สีเขียว
<laughs> โห ไหนดูภาพเฉลยสิสีเหลืองหรือสีเขียวตอบว่าสีเขียวค่ะ <laughs> ขอโทษนะเดาล้วนๆเลยอะแต่ถูกอ่ะข้อแรกผ่านไปได้1คะแนนโจทย์ที่2มาค่ะพัมพะดาดาอุ้ยดูดีๆดูดีๆในนี้มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง1 2 3 4 5ถามอย่างรวดเร็วในภาพนี้มีคนอยู่ทั้งหมดกี่คนจับเวลา
หกคน
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เจ็ดคน
7คนเป็นคำตอบที่ ขอดูภาพเฉลยค่ะ ถูกไหมถูกไหมนับก่อน1 2พี่ยังไม่เห็นเลยนะ <laughs>
อ้า
ป๊อกเฉลยก่อนแล้ว7คนถูกต้องเฮ้ยเขาได้2แล้วอะ ต่อไป3 4 5พี่แนนไม่ช่วยแล้วนะป๊อกเมื่อกี้ช่วยแล้วนะ
โอเค
โจทย์ข้อที่3มาค่ะภาพโจทย์มา อุ๊ยคนนี้ใครเนี่ยมีก้าหรือมีย่าเนี่ยให้จำนะให้จำนะ1 2 3 4 5หมดเวลา ทีมงานถามว่าซับภาษาอังกฤษข้างล่างคำสุดท้ายคือคำว่าอะไร
<laughs>
ตอบว่า ภาษาอังกฤษค่ะคำว่า
เบบี้
เกือบถูกค่ะเฮ้ย ทีมงานครับขอภาพเฉลยครับ baby <laughs> ยี
ชีฟ โอ้
ได้ป่ะน้องใส่ชุด้ได้ป่ะน้องใส่ชุดแกะงาโอเคข้อนี้ไม่ได้ไปอ่ะลงโทษเลยละกันลงโทษ
โอ
เล่นต่อเล่นต่อโจทย์ที่4อย่างไวเลยค่ะภาพมาค่ะลูกภาพโจทย์ ง่ายมากแต่พี่นันนับนะ1 2 3 4 5หมดเวลา คำถาม เสื้อที่ป๊อกและมากกี้ใส่เป็นลายอะไรโอ้ยจำได้เมื่อกี้เห็นชัดเลยป๊อกใส่ลายอะไรอ่ะ
ผมใส่ลาย
เมื่อกี้
camo ครับ
ก็พวกลายพรางใช่ไหมแล้วมากกี้ใส่ลายอะไรคะมากกี้ใส่ลาย
ใช่
เมื่อกี้
เมื่อกี้ก็
ตายลืมดูมากกี้
เหมือนกันไหมครับ
<laughs> เร็วเร็ว
แคมโมเหมือนกันไหมครับ
จับเวลานะตอบว่าแคมโมทั้งสองคนนะ
ครับ
ภาพเฉลยมาค่ะ <laughs> มากกี้
โห ย
ลายสก๊อตค่ะ
ลายสกอต
<laughs> เมื่อกี้โมแต่ไปจดจำพวกสีหรือพวกคำศัพท์แน่เลยอะเพราะว่าสองข้อเป็นอย่างนั้นอะ
ใช่ ผมเนี่ยดูซับก่อนเลย
<laughs> แหมค่ะคิดว่าทีมงานฉายหนังซ้ำ
<laughs> ผม
<laughs> คุณพ่อ ข้อสุดท้ายลองเล่นเล่นดูนะคะ
ครับผม
ภาพที่5ลองดูซิว่าจะได้ไหมนะคะขอโจทย์มาค่ะ โห อุ๊ยดูนานๆให้ดูนานๆ1 2 3 4 5หมดเวลาคำถามค่ะน้องมีก้ากับน้องมีย่าใช้มือข้างไหนจับศีรษะตัวเอง ง่ายมาก <laughs>
ผู้มิก้าฝั่งซ้ายครับก็มิก้า
นั่นดิ
มือซ้าย
แล้วมีย่าก็ต้องเป็น
มือขวา
มั่นใจไหมล่ะดูเฉลยค่ะ ถูกต้องน้องเป็นผู้ตามเข้าใจตามตรง
<laughs> จับหัวตัวเอง โอ้พี่เชื่อไหมว่าผมตอนนี้ผมสังเกตอะไรผมบอกว่าภาพที่ถ่ายวันนั้นเนี่ยมันคือวันอะไร
<laughs> ใช่ ค่ะ
ผมว่าเตรียมตอบเลยวันเกิดมากกี้
<laughs> อ๋อ วันเกิดมากกี้เพิ่งจะผ่านมาใช่ไหม
ครับผมอันนี้แต่อันเนี้ยปีที่แล้วปีสองปีที่แล้ว
นะคะ สรุป อ๋อปีที่แล้ว เพราะว่าขอ
ปีที่แล้วน่าปีที่แล้วเพราะว่าลูกใช่ครับปีที่แล้ว
จำแม่นมากเลยเนาะ แต่ว่าอันนี้ตอบถูกนะจ๊ะได้ไปกี่ข้อเนี่ย3ป่ะ3ข้อ3คะแนน กติกาเราน่ารักน่ารักเพราะเราจะเก็บอันนี้ไปไว้เป็นมีมประจำรายการเรานะคะ <laughs> ก็คือ
ครับ
ไหนๆ daddy ก็ตอบได้ไม่ครบ5ข้อให้ daddy เลือกบทลงโทษ1 2 3อยากจะลงโทษด้วยสิ่งใดหรือ
หนึ่งครับ
เลขท้าย3ตัววันนี้พอดีเนี่ยเลือกเบอร์1บทลงโทษในวันนี้แพมพาราดัมพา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 มให้ทำหน้าอีโมจิคอนเป็นหน้าอ้อนไหนนะเอามีเอาเข้าใจ หน้าเนี้ยน่ารักน่ารักคิ้วๆต้องเข้ามาใกล้ๆจอด้วยนะคะแล้วก็ประชาชนทุกคนจะแคปเอาไว้ไปใช้เป็นมีมต่อไป
โอเค
<laughs> ง่ายๆอ่ะหน้าอ้อน
ต้องขอดูหน้าอีกทีได้ไหมครับหน้า
อ่ะ หน้าอ้อนเหรอเอาไว้ตรงไหนให้เห็นชัดๆ หน้าอ้อนที่พี่ทำโทษแทนป๊อกไม่ได้เพราะว่า
ทำยังไง
<laughs> ป๊อกก็ เปรียบทำเปรียบเทียบกันดีน่ารักดี <laughs>
Society.